ปิ้ง Marshmallow Together นะคะ
ครับผม
สิ่งที่คุณจะได้นะคะ คือเยลลี่สามตัก อย่างที่สองคือ Marshmallow สองไม้เลยนะ
ใช่เพราะอะไรเพราะอะไร
อิ่มอ่ะ ก็คือเพราะว่าเป็น
ปิ้ง together
เหตุการณ์สมมุติเลย
อ่าฮะ
มา จะได้สองไม้ ไม้หนึ่งคือ Member Standby รอและ เราจะมีที่ปิ้งให้อย่างนี้ เป็นโต๊ะนั่งให้นะคะ แล้วพี่เป็นแฟนคลับหนู
นั่ง
อันนี้จะเป็นโต๊ะนั่งตรงข้ามกันนะคะ
นี่ไอ้โต๊ะโต๊ะเตาเตา
อันนี้ อันนี้โต๊ะ อ้าวสวัสดีค่ะ แล้วก็เขาจะเอามาสองไม้ แล้วก็ให้
เออ
member ไม้หนึ่งใช่
ให้เมื่อหนึ่งไม้เออ
แล้วก็มาปิ้งด้วยกัน
ถ่ายวิดีโอ
แต่ว่าถ่ายวิดีโอได้แบบ
เออ
อย่างนี้ได้นะคะ คือเราจะทำกิจกรรมกันหนึ่งนาทีสามสิบวินะคะ ตลอดกิจกรรมนี้คุณจะถ่ายทั้งหมดเลยก็ได้ หรือจะถ่ายแค่สามสิบวิก็ได้ แล้วแต่แต่ว่าสามารถถ่ายได้ตลอดทั้งกิจกรรม
อืม ใช่ ใช่หนูลองแล้วหนึ่งนาทีครึ่งอ่ะอืมนานอยู่ <laughs> แต่ว่ามันคุยแบบเออ
เออ มอเอมอเอบีม
อยู่อย่างนั้นอ่ะไปต่อ
ใช่
อย่าคุยเพลินนะคะระวังไม่ใช่ค่ะแล้วเมนเราอันที่ไม่ก็จะเป็นของคุณเลย
แล้วก็จะได้สองไม้ คือ member ก็ปิ้งให้ ก็
เออฟิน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 
เอาไป อืม ใช่ แล้วก็ได้การ์ดเซลฟี่แซนตี้เลือก member ได้ แล้วก็ได้รูป official แบบสุ่ม member นะคะ เออ แล้วก็ได้ปิ้งมาร์ชเมลโล่กับ member หนึ่งต่อหนึ่งเออแล้วก็ได้ถ่ายวิดีโอก็เหมือนที่เราพูดไป
ใช่หนึ่งต่อหนึ่งอ่า
ในราคา สามสิบห้า
ที
ticket นะคะหนูรู้สึกว่ามัน
เคส สุดยอดเลย